หอมค่ะ โอ้ สนุกเลยค่ะ นี่ โอ้ เล่นฟองกันใหญ่เลยค่ะ แม่ไปซื้อแชมพูมาทำฟองให้เด็กๆ
สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสามหมูซ่าก็มาเที่ยวที่
ปีกน้องเกิด
Royal Cliff Beach พัทยานะคะ
ปีกปีก แล้วปีกปีก
เดี๋ยวตอนนี้เราจะขึ้นไปที่บนห้องพักแล้ว ตามขึ้นไปเลยนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะกำลังเดินเข้าห้องพัก เดินไปเลยลูกนี่ถึงห้องแล้ว ถึงแล้วนะคะ ห้องพักของสามหมูซ่า เป็นห้อง
ไม่มีจอ
Ocean Deluxe นะคะ
แต่
สามหมูซ่าพาดูหน่อยมีอะไรบ้าง
ไม่จอ
นี่ ห้องน้ำมองเห็นเลย มีกระจกใส
อุ้ย โอ้ย Oh no!
มีผลไม้ให้ด้วย
มีอันนี้ให้ด้วย
มีผลไม้พร้อมเลย
กับอันกระดาษ
อุ้ยข้างนอกมีอะไรอ่ะ นี่วิวข้างนอกของห้องสามหมูซ่าปีนไม่ได้นะคะ อันตรายนะคะ วิวข้างนอกนี้เราจะเห็นทะเลได้ด้วยนะ แต่ตอนนี้มืดแล้วมองไม่เห็น น่ะตรงนู้นน่ะเป็นทะเลนะลูก
อ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอ
ใช่ ตรงนู้นเป็นทะเล
แต่มองไม่เห็นมืดแล้วอ่ะ
ตื่นเช้ามาต้นน้ำก็จะเห็นเลย
ใช่แต่มันเล่นได้
ใช่ เดี๋ยวไปดูในห้องต่อเร็ว ในห้องมีอะไรบ้าง
เขียนได้ด้วย
ในห้องมีอะไรบ้างนะ
อุ้ยอุ้ยน้องมีอ่างด้วย
อุ้ยมีอ่างด้วย
โอ้แบบ
นี่ห้องน้ำ นี่มีอ่างให้เด็กๆนอนด้วยแช่น้ำเลย ว้าว โอ้ห้องพัก
คอยดูนะมันจะไหลออกมาทีนี้
นี่ มี
กระเป๋าอ่ะ มาเล่นน้ำกัน
อุปกรณ์ครบนะคะ
เฮ้ย
สะอาดมาก
อย่าเปิดดิเล่นน้ำเลย
ข้างในนี้มีอะไรบ้าง
มีชักโครก
มีชักโครกด้วย ทำเป็นแยกกันห้องอาบน้ำกับห้อง อุจจาระปัสสาวะ
ห้องอาบน้ำจริงด้วย
นี่ห้องอาบน้ำ
น้ำโอเค
โอ้ ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบครับ
แต่ไป ว่ายน้ำ
อ๋อ ตรงอื่นล่ะคะ ตรงตู้เสื้อผ้าล่ะคะ พี่โต้พาไปดูตู้เสื้อผ้าหน่อย มาดูตู้เสื้อผ้า ดูตู้เสื้อผ้าเป็นยังไงบ้างพี่โต้
น้ำหาย
เสื้อผ้า มีตู้เย็นอยู่ข้างบนนี้
ทำไม่รู้ หนูเข้าไป
อ้าว น้องหอมหายไปแล้ว
ไม่หอม
แล้วตู้นี้อ่ะ ตู้นี้มีอะไรอยู่ เอ้า น้องหอม ในตู้เย็นมีอะไรบ้างอ่ะ เขามีอะไรให้บ้าง
โอ้ยมีน้ำ
นี่
ถ้าเกิด เอาอันนี้ออกมาต้องจ่ายตังค์เขาด้วย
เราต้องรู้เงื่อนไขของเขาอะว่าเขาให้หรือเปล่าหรือว่าต้องคิดตังค์เพิ่ม
เขาจะคิดตังค์ค่ะ อันเนี้ย ถ้าเกิดเราหยิบออกมากิน
เราต้องจ่ายตังค์เพิ่ม
อันนี้ได้ คิดตังค์หมดเลยเหรอ
ไม่เป็นไร
กินตังหมดแล้วแต่อันเนี้ยกินได้สองอันเนี้ยกินได้ฟรีเขาแถมมาให้
อ๋อเขาแถมให้
เฮ้ย
เรามาดูนะคะตู้เสื้อผ้านะคะว่าข้างในเขาเป็นยังไงบ้าง อ้าว ตู้นี้นะคะบานนี้ ทำไมเขาแถมเสื้อผ้ากับหมูมาให้ด้วยอ่ะ เขาก็จะมีชุดให้2ชุด นี่นะคะพี่โต้ตู้นึงไหนลองเปิดแม่ดูหน่อย โอ้เขาก็จะมีตู้เซฟ
หิวมานานแล้วหิวมานานแล้วอ่ะ
ให้เก็บของไว้นะคะ
ฟรี ไม่มีเครื่องชั่งน้ำหนักด้วย
แล้วก็ มีเครื่องชั่งน้ำหนักด้วยพี่โต้ลองมาชั่งหน่อยเร็ว เดี๋ยวมาดูน้ำหนักพี่โต้เท่าไหร่เด็กๆมาชั่งน้ำหนักเร็ว
หนูค่ะ เฮ้ย
หนูค่ะ
รอไฟใช้เช้า
น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ไฟช็อต
ปาปีดูให้หน่อยเร็ว
เฮ้ย16 น้ำหนักด้วยเหรอ
น้องหอมหนักเท่าไหร่คะ
16
ทำไมค่ะน้องหอมมา
อ่ะพี่น้ำก่อนพี่น้ำหนักเท่าไหร่
21
23
23น้องหอมค่ะ
15
15พี่โต้
โอ้ย
โอ้
60
อะไร
60
42
42ป่ะปี
ดูแบบนี้สิดูแบบนี้สิ
ดูป่ะปีก่อน
โอ้
โอ้ยล้น
ปีเท่าไหร่
เครื่องคิดเลขพัง
เครื่องคิดเลขกิโล
77
77ไหนมีอะไรอีกในนี้ชักมีอะไรพี่โต้
22กับของหมา
อันนี้ก็เป็นลิ้นชักไว้เก็บของลิ้นชักเก็บของ
อันนี้คือเล่นชักปริศนา
ไม่มีเม็ดมีไหม
สามหมูซ่ากินอะไรกันอะ
กินองุ่น
กินองุ่นภาษาอังกฤษอะไรอะ
เกรฟ
เกรป
เกรซ
แล้วเงาะล่ะเงาะ
ค่ะนี่ค่ะ
ภาษาอังกฤษอะไรครับ
แล้วสันกิกี้เดมูแทน
และบูแทน
อ่า
แล้วส้มล่ะ
ออเรนจ์ ออเรนจ์
แล้วก็อันนั้นล่ะอันเนี้ย
อันนี้อะไรครับ
แอปเปิล แอปเปิล
เก่งจังเลยให้กินองุ่นอีก2ลูก เล่นด้วยเต้นด้วย
Yeah.
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก
ก็จะเป็นโซฟาไว้ให้นั่งนะคะ
นอนตรงนี้แหละ
ตรงนี้เป็นที่นอนของพี่ออโต้ เด็กๆมายัง
มาแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันหนึ่งเกม เล่นเกมอะไรก่อน
ซ่อนแอบ
ซ่อนแอบใครจะเป็นคนหาก่อน
หนู พี่เป็นคน หาเป็นคนแอบ
เดี๋ยวให้พี่โต้เป็นคนหานะ แล้วให้เด็กๆเป็นคนไปซ่อนนะแล้วก็ แม่ถ่ายโอเค ไปเดี๋ยวเริ่มนับกัน
สองค่ะ
เดี๋ยวพี่โต้ไปออกไปรอข้างนอกพี่โต้ไปนับข้างนอก
ออกสิออกสิ
ไปนับข้างนอกนะครับ
แม่ไปช่วยดิ
เดี๋ยวแม่ปิดม่านไม่ให้พี่โต้เห็นนี่ ปิดม่านไว้ละ แอบแอบแอบค่ะแอบแอบตรงไหนคะ แอบตรงนี้นะโอเคนะ
แม่ห้ามแยกนะอยู่ตรงนี้นะ
ห้ามเสียงดังนะต้อง
ห้ามแยกอยู่ตรงนี้นะ
ได้ต้องจุๆนะห้ามเสียงดังถ้าเสียงดังพี่โต้ใจรู้นะว่าเราอยู่ไหนโอเคปะอ้าวพี่โต้ โอเคมาได้เลย หาปาปีด้วย อยู่ไหนเนี่ย เจอใคร เอาปาปีปาปี ปาปีอยู่ไหน เราจะลงไปข้างล่างชั้นจีครับ จะไปไหนกัน
ลงไปหาปู ลม
จะมีไหม
ไม่รู้เหมือนกันต้องลุ้น
อ้าว ถึงแล้ว
เร็ว
ออกเลยค่ะ ตอนนี้เราจะเดินไปที่ชายหาด แต่ระหว่างที่เราจะไปชายหาดก็จะผ่าน สระว่ายน้ำนะคะ
สระว่ายน้ำจริงๆด้วยแม่
สระว่ายน้ำค่ะ
สระว่ายน้ำเหรอ
ใช่แล้ว อยากเล่นน้ำไหมตอนคืนเนี่ย
มันตื้นนะอยากเล่นตอนกลางคืน
อยากเล่นตอนคืนด้วย
ใช่
กลางวันด้วย
ใช่
ค่ะ เดินไปที่ชายหาดก่อน
พ่อ
ป๊าปีบอกว่าเดี๋ยวหนาว นี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็น สระน้ำ เป็นสระว่ายน้ำแต่ว่าวิวจะเป็นติดทะเลเลย
ลงดิ
เด็กลงไม่ได้นะคะ ตรงนี้จะลึกนะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทะเลอยู่ด้านล่าง
โอ้ทะเลสวยงาม
เราต้องไปหาทางลงแล้วครับ
ใช่
ทะเล ตรงนี้เป็นสระน้ำ เขาเล่นน้ำกลางคืนกัน แอบถ่าย ไปตามน้องปะ เดี๋ยวไปบอกพ่อว่าไปตรงนู้น นี่นะคะ ระหว่างทางเดินไปเด็กๆเจออะไร
ทำไมมันตายหอยทาก เจอหอยทากเดินช้ามากเลย
ด้วย นี่
มันเดินช้ามากเลย
มีไฟมาด้วยค่ะ เพื่อจะมาหาสัตว์ตอนกลางคืน เดินนำไปเลยค่ะ ไปที่ชายหาด ไปเลย ร้องเพลงไปด้วยเร็ว
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก
อุปกรณ์พร้อมมาก จะไปหากบเหรอต้นน้ำ นี่นะคะ ทางลงไปหาด เราจะไปดูหาดกัน มีบันไดลงไปแล้วก็จะเจอลิฟต์นะคะ ที่หาดนี้ปิด3 ทุ่มนะ เขาจะปิดไม่ให้แขกโรงแรมลงไป ตอน3 ทุ่ม เข้าลิฟต์เลยค่ะ อ้าว ออกแล้ว แล้ว ว้าว เดี๋ยวเราจะไปเดินดูนะคะ ไปส่องไฟดูที่ชายหาดมีอะไรบ้าง ระวังระวังนะคะ อึ๊บ โอ้โห อ่ะส่องไฟส่องไฟเร็ว หาเร็วหาหน่อยเร็วมีอะไรบ้าง หาสัตว์กลางคืนก่อนเร็ว
เฮ้ยกุ้งหรือเปล่า
ไหนมีอะไรมีอะไร
ไ
ฮะ
ป
หอย เอาใครเจอสัตว์ตัวแรกบอกแม่ด้วย
เฮ้ยหนู
เรียกแม่มาเลยนะ
เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนที่
ไหนตรงนี้ล่ะพี่โต้มีไหมอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรที่มีชีวิตอยู่เลยอ่ะ ไม่เจออะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวตอนเช้าเปลี่ยนชุดมา แล้วมาหาใหม่ดีกว่าเนาะ ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยลูก
โอ้ยแม่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วนี่ไงนี่ไงพ่อป๊าปีป๊าปี
พ่อ
ป๊าปีมาดูแล้ว
พี่เป็นคนเจอ
เฮ้ยเด็กๆดูแล้ว
พี่ได้คะแนนมาพี่เป็นคนเจอ
ปูอะไรอ่ะพี่โต้ได้คะแนนแล้วปูอะไรอ่ะป๊าปี
เย้ ไม่รู้ดิ ใช่เหรอ
แค่ลองเขี่ยดูนะคะ แต่ว่า อุ้ยทำไมนิ่งเลยอ่ะ อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหไปอย่างเร็วเลยจับภาพไม่ทัน ไหนมีอีกไหมมีอีกไหมเร็วเร็วเร็วหายแล้ว
พี่เป็นคนเจอพี่ชนะ
อ้าวพี่โตชนะ เอาหาอีกหาอีก
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ โชคดีนะเนี่ยที่เจออ่ะ เราจะไปตามหาปูกันนะคะ โอ้อยู่ไหนเนี่ยปู ปูจ๋ามาให้สามหมูซ่าดูหน่อย ปูจ๋าออกมาให้น้องหอมดูหน่อยค่ะ น้องหอมคะเจอยังคะ นี่เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ
แม่ชั้นสองอยู่ชั้นนี้ใช่ไหม
นี่
พวกเราอยู่ชั้นสอง้
โอ เขาจะมีทั้งหมด4โรงแรมที่อยู่ติดกัน ที่รอยัลคลิฟบีชนี่นะคะ
แม่พวกเราอยู่ชั้นไหนอะ
ตรงนู้นโรงแรมหนึ่ง แล้วก็นี่โรงแรมหนึ่ง
เอ้า พวกเราอยู่ชั้นนี้เหรอ
เราอยู่ชั้นหนึ่ง
อยู่ชั้น
อยู่ตรงนู้นเป็นวิวทะเลตรงนู้นนะครับ
นี่ไงอยู่ตรงนู้นข้างบนอะ
ตอนนี้ค่ะกลับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าหอยทากตัวนั้นนะคะ ยังอยู่ไหม
ยังอยู่
เอ้ย ยังรอสามหมูซ่าอยู่เหรอเนี่ย
เฮ้ยมันขยับมาตรงนี้แล้วตอนแรกมันอยู่ตรงนี้
อยู่ยังอยู่ยังอยู่หมูซ่าทำอะไรอยู่เนี่ย
เล่นฟองสบู่
เล่นฟองสบู่อาบน้ำหอมขา โอ้ สนุกเลยค่ะ นี่ โอ้ นี่นะคะ ตอนนี้สามหมูซ่ากำลังเล่นน้ำอยู่ใน อ่างน้ำใช่ไหม ตีฟองอย่างสนุกมากเลยใช่ไหมแม่มีเกมให้เล่นด้วยระหว่างอาบน้ำเนี่ยนี่แม่มีเหรียญดูก่อนเด็กๆนี่แม่มีเหรียญเดี๋ยวแม่จะหย่อนลงไปนะใครเจอนะ ก็จะได้ชนะไปพี่น้ำดูน้องหอมดู ดูนะว้ายน้องหอม ดูนะแม่โยนแล้วนะ หาเหรียญด้วยนะ น้องหอมไปล้างหน้าก่อนได้นะคะไปล้างหน้าพี่โต้พาน้องล้างหน้าก่อนเร็ว เปิดน้ำให้น้องก่อน น้องหอมไปล้างก่อนนะคะ ค่ะล้างหน้าก่อนค่ะ
มันเป็นเรามาตบ
นี่นะคะเด็กๆดูนะดูแม่นะเด็กๆนี่ทุกคนหลับตาหรือหันหลังไปทางนู้นก็ได้เดี๋ยวแม่จะโยนเหรียญนะห้ามให้เห็นด้วยนะ
ทุกคนหันไปทางนู้น
หันไปหานู่นไปหาทางนู้น ต้นน้ำดูนะเดี๋ยวแม่จะโยนเหรียญแล้วนะโยนแล้วนะ
เฮ้ย
ต้องหาให้เจอด้วยนะเอาหามาเจอแล้วคนละเหรียญแล้วหาน้องหอมหาเหรียญให้คุณแม่ค่ะ
ใกล้ถึงแล้ว
อยู่ไหนคะ
ใกล้ไหนตรงไหน
เร็ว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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ใช่อยู่ใกล้แล้ว
น้องหอมขาหาเหรียญค่ะ พี่โต้เจอแล้วเอา1เหรียญแล้วเร็วเร็วทั้งหมดมี3เหรียญใครจะเจออีก
เบบี้
เจอยังเจอยัง
เจอแล้ว
ไหนคะอุ้ยเจอแล้วค่ะน้องหอมเจอแล้วค่ะพี่น้ำพี่น้ำ เอาอีก1เหรียญค่ะ
ไม่เจอ
หาเหรียญหน่อยค่ะ
ไม่เห็นมีเลย
อุ้ยน้องหอมอยู่ตรงไหนคะ
อุ้ยหอมได้เจอ
อีกเหรียญนึงเป็นเหรียญ5ตัวเล็กหน่อยเร็ว
เฮ้ยอีกเหรียญหนึ่งมันไม่มี
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนใช้มือคำครับ
อีกเหรียญหนึ่ง ไม่มีอะไร
เจอแล้วนี่เจ๊โต้เจอแล้ว
ติดตามกันต่อ EP 39/2 ครับ